ค่ะ ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรางวัลแรกของพวกเราสองคนเลยเนาะที่ ได้รับค่ะ ก็ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนค่ะที่ช่วยกันโหวตค่ะ ทั้ง ไทยแฟนแล้วก็ inter fan ค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะเป็นรางวัลแรกเลยที่ จริงๆสำหรับพวกเราแค่ เข้าชิงมันก็ยากมากแล้วค่ะแต่พอ วันนี้เราได้ชนะก็รู้สึกว่า มันไม่ได้คาดฝันมาก่อนเลยค่ะก็ดีใจมากๆเลยอยากจะขอบคุณแฟนๆของพวกเราที่ผลักดันกันตั้งแต่ซีรีส์ on จนซีรีส์จบก็ยังคง ดันพวกเราสุดความสามารถค่ะจนวันนี้เราได้รับรางวัลค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ นักเขียนด้วยค่ะ คุณม่อนแมวเนาะที่ได้เขียน นิยายรักปากแข็งออกมาได้มันแบบสมบูรณ์แบบขนาดนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราสองคนพวก feedback หรือว่ากระแสตอบรับจากซีรีส์ของเราหลังจากที่แบบ on มาแล้วอะไรเงี้ย
ก็เกินคาดมากๆเลยค่ะก็มีทั้งมีมตลกๆของเราอยู่ตลอด
อ่าฮะ
แล้วก็แฟนๆให้การตอบรับดีมากค่ะแล้วก็มีแฟนๆเพิ่มขึ้นเยอะทั้งไทยแฟนแล้วก็
อืม
inter fan ค่ะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเราทั้งคู่มากๆค่ะแต่ว่ามันก็ ถือว่าเป็นความสุข
มันก็ถือว่าครอบครัวของเราค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจาก ที่ ในอนาคตอย่างเงี้ยเราแบบมีวางแผนหรือว่ามีซีรีส์หรือว่าอัปเดตอะไร
จริงๆในอนาคตมีวางแผน ร่วมกันค่ะ แต่
อาจจะยังพูดตอนนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะก็อยากให้เราติดตามเนาะ
แต่ว่า ก็บอกเลยว่าเฟเมจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะจับมือกันไม่ปล่อยแน่นอน
แต่มันก็จะแบบใกล้ๆเร็วๆนี้ไหมคะที่แฟนๆจะ รอไม่นานอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าจะได้รู้ เร็วๆนี้ค่ะ
น่าจะเร็วมากใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคได้แล้วหลังจากนี้ไป step ต่อไปของคนเรามองในอนาคต ยังไงบ้าง
สำหรับพวกเราอะค่ะก็ อยากที่จะ เติบโตค่ะ ด้วยตัวของพวกเราทั้งสองคนค่ะแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ คิดว่าปีนี้เราคงได้โตขึ้นเยอะมากๆค่ะแล้วก็ อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ
ก็ยังมีอะไรใหม่ๆที่เราได้ลอง ใช่ไหมคะทั้งเรื่องเพลงเรื่องซีรีส์ใช่ไหมคะเป็น meeting ในอนาคต
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันค่ะสำหรับพวกเราทั้งคู่ค่ะ
ได้ค่ะงั้นเอาฝากแฟนๆติดตาม
ค่ะ ค่ะก็ ฝากซีรีส์รักปากแข็งละกันค่ะก็ มันจบไปแล้วก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะที่ YouTube เนาะแล้วก็ ฝาก fan meeting ค่ะอีก 5 ประเทศที่เหลือนะคะก็ ใครสะดวกไปประเทศไหนก็ไปจอยกันได้นะคะ
บินตามมาได้เลยค่ะยินดีต้อนรับผู้คนจำนวนมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของพวกเราสองคนด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็ ในช่องทางการติดตามของพวกเราสองคนเนาะ ค่ะ ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตจ้าเลย